พ่อแบงค์ช่วยหนูด้วยนะ เพราะว่าวันนี้หนูต้องทำงานเป็นรปภ
จริงเหรอ
ใช่ ห้ามให้สัตว์ประหลาดเข้าไปในโรงแรม
อ๋อ วันนี้นะครับน้องไบร์ทมาเป็นรปภป้องกันรักษาโรงแรมแห่งนี้ เพราะว่าที่เนี่ยมีสัตว์ประหลาดแพร่ระบาดเยอะมาก
ใช่
มีแต่ตัวแปลกๆเลย ในโรงแรมแห่งนี้มีแต่คนรวยนะ
ใช่
คนหรูๆเข้ามาพักที่นี่
<laughs>
เรามาทำหน้าที่เป็นรปภเริ่มเลยครับน้องไบร์ทโอ้โห ตอนนี้นะครับเรากำลังเข้าเกมแล้วเป็นเกมใหม่นะ พอเราเข้ามาเนี่ยหน้าที่ของรปภก็คือนี่ไง มีคนกำลังจะเข้าโรงแรมก็ต้องมาผ่านรปภ เรามาดูครับว่าใครจะมาผ่านบ้าง โอเค doppelganger น้องบิงบอกว่า
Doppelganger ดับ
ชื่อนี้เกมว่า Double อุ้ย
เอ้ยพ่อ พ่อแบงค์
คนนี้มาแล้วว่า เขาบอกว่าสวัสดีตอนบ่าย ฉันขอเข้าไปในโรงแรมได้ไหม ตาเขาเป็นแบบนี้เราจะให้เข้าไหม ก่อนอื่นเราต้องเช็คก่อน อ่ะ อันนี้ค่อยๆเช็คทีละอันครับไบร์ทอัน อันนี้คืออะไรครับ
นี่คือ
คล้ายๆเป็นบัตรประชาชน เราต้องขอดูบัตรประชาชนก่อนเขาชื่อว่าไม
วันหมดอายุด้วย
เขาชื่อว่าไมนามสกุลสโตน แล้วมีเลขอะไรเต็มไปหมดเลย วันหมดอายุก็คือปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปด
ยังไม่หมดอายุ
ยังไม่หมดอายุนะ เราเทียบดูกับปฏิทินตรงนี้นะ ตอนนี้ปีหนึ่งเก้าห้าห้า เรา
แล้วก็ข้ามเลยเดือนกุมภาด้วย
ใช่ แล้วก็ต้องตรวจอะไรอีกครับ
นี่อันนี้
อันนี้คือ
คำขอเข้า
อ๋อ คำขอเข้า ดูซิเขาเข้ามาทำอะไรอ่ะ ฉันต้องการเข้าไปพบกับผู้จัดการ และ และฉันก็เป็นคุณครูด้วย อ๋อ เขาเป็นคุณครู เขามีอาชีพคุณครู เนี่ย แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือคนที่อยู่ในห้อง
อ๋อ คนที่อยู่ในห้อง ห้องที่ศูนย์หนึ่ง ห้องที่ศูนย์สอง ห้องที่ศูนย์สาม ห้องที่ศูนย์สี่
จะลองโทรหาคนนี้
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมคนนี้หน้าคุ้นๆเลย เหมือนคนที่มาเลยอ่ะ
คนนี้
ใช่
พ่อหนูว่าไม่ใช่แล้วแหละ
คนเดียวกันไหม แต่ตาเขาแปลกๆ ให้เขาเข้าได้ไหม
ไม่ให้
ไม่ให้ ถ้าไม่ให้เราต้องกดปิด แล้วก็กดโทรแจ้งตำรวจเลยเหรอ
ใช่
สามสามหนึ่งสอง ถ้าเราเจอ
หน่วยดีดี
คนที่แปลกๆอ่ะ เราก็กดโทรหาหน่วยดีดีๆ
ใช่
เป็นหน่วยกู้ภัยหน่วยจู่โจมเลย นี่ไง นี่ไงโดนจับไปแล้ว นี่คนนี้ใช่ไหม
ใช่
คนนี้เป็นหน่วยดีดีๆ
ใช่
คนนี้นะครับ เป็นคนที่จะมาจัดการสัตว์ประหลาด
ใช่
โอเค จัดการไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปกันครับ คนแรกไม่ผ่านนะครับ คนแรกถือว่าไม่
ใช่
คนนี้มาแล้ว สวัสดีครับ ขอเข้าไปได้ไหมครับ
เขาไม่มีบัตร
โอ้ ผมไม่มีบัตรนะครับ เราขอดูบัตรไง ขอดูบัตรนะครับ แต่เขาบอกว่าเขาไม่มีบัตร เขาขอ เขาขอร้องใหญ่เลย แล้วเขาก็ goodbye เขาไปแล้ว เราไม่ให้เข้าไง เพราะไม่มีบัตรนะเนาะ
ใช่ ไม่มีบัตรแล้วเลย
ถ้าใครไม่มีบัตรประชาชน ก็อดเข้าโรงแรมแห่งนี้ครับ อุ้ยไม่คนแล้ว อุ้ยดูคนนี้เหมือนคาร์บอยเลย
พ่อ
เขาบอกว่าสวัสดีตอนบ่าย
ตายเลย
ก่อนอื่นนะครับ นี่เขาส่งบัตรมาให้เราดู
พ่อเขาไม่มีหมวก
อ้าว ทุกคนครับ เราต้องสังเกตให้ดี คนที่มาใส่หมวก แต่ในบัตรประชาชนไม่มีหมวก เขาชื่อว่าไมลู ไมลู รูทบอย เอาไงดี บัตรประชาชนหมดอายุยัง
ขอดูซิยัง
บัตรประชาชนยังไม่หมดอายุนะครับ
ยังยัง
อันนี้คืออะไรครับไบร์ท
อันนี้คือคนที่อยู่ในห้องพักจะเข้าไปในห้องพัก
คนที่อยู่ในโรงแรมหรือว่าคนที่จะเข้า
คนที่เขาแจ้งมาแล้วว่าจะเข้า
อ๋อ มีรายชื่อตรงนี้ใช่ไหมครับ คนที่แจ้งจะเข้าทั้งหมด
ใช่
หก เจ็ดแปดคน
สามสาม
แล้วไบร์ทก็เช็คไปที่เบอร์สามสิบสามครับ เอ้ยเบอร์ศูนย์สามครับ เป็นยังไง ผ่านไหม เขาบอกว่าอะไรไงเขาบอกว่าไงครับ
ไม่ผ่าน
หนูรู้ได้ไงว่าไม่ผ่าน
เขาบอกว่า อันนี้คือก็เขาไม่มีหมวก
เขาไม่มีหมวกค่อน
เขาเขา เขาอะมีหมวก
เออเขามีหมวก
แต่ว่าอันนี้ไม่มีหมวก
อันนี้ไม่มีหมวกคือ
ข้อสองจม
ข้อสอง
จมูกมีสีแดง
จมูกมีสีแดง ไหนดูในรูปซิ
ใช่
จมูกไม่แดงเหรอ อ๋อ มันแปลกๆใช่ไหม ใส่หมวกแล้วก็จมูกแดงเหมือนเขาปลอมตัวมาเลย
ใช่
แล้วมีอะไรอีกครับที่น่าสงสัย มีแค่นี้เหรอ
ใช่ตรงนี้ตรงนี้ผ่านหมด
ผ่านหมด แล้วไบร์ทจะให้ผ่านไหมครับ จะให้เขาเข้าไหมไม่ให้เหรอ
ไม่ให้ผ่าน อืม
หรือว่าให้
ไม่ให้
ไม่ให้ กลับไปครับ ไม่ให้ผ่านหรอก โทรแจ้งตำรวจอีกครั้งหนึ่ง น่าสงสัย
คนที่สองละ
คนที่สอง เอ๊ะ แต่ว่าพ่อแบงค์มีข้อสงสัย สมมุติว่าเขาเป็นคนดีแล้วเราไม่ให้ผ่านจะเกิดอะไรขึ้น สมมุติเขาเป็นคนดีอ่ะ เขาอยากเข้าห้องอ่ะ แต่น้องไบร์ท น้องไบร์ทผิดอ่ะ ที่ไม่ให้เขาผ่าน
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ เราว่าไม่รู้ใช่ไหม โอเค
มาแล้ว
มาแล้วหน่วยดีดีดี เก็บขวาดซอมบี้ เก็บฝาด
เก็บ
สัตว์ประหลาด
<laughs> เอ้า
งั้นเอาแบบนี้นะครับ คนต่อไปอ่ะ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเขามาเราจะให้ผ่าน
คนนี้ให้ผ่าน
อ๋อ สวัสดีตอนบ่าย ฉันขออนุญาตเข้าไปในโรงแรมนะครับ
คนนี้ผ่าน
นี่คือบัตรประชาชนของฉัน ฉันชื่อนาชา บัตรประชาชนค่ะ
อืม
ฉันยังไม่หมดอายุค่ะ แล้วฉันก็ทำอาชีพเป็นเชฟ
โอเคคำขอเข้า
ฉันมาทำอาหารที่โรงแรมแห่งนี้
ไหนพ่อแบงค์ดูตรงไหนอะ
นี่ไงเชฟ
จริงด้วย
ใช่ ฉันทำงานอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้
เค
ถ้าฉัน ถ้าฉันไม่ได้เข้าไปอ่ะ ในโรงแรมแห่งนี้ก็ไม่มีข้าวกินเลยนะ
ขอดูหน่อยสิ
เธอจะให้ฉันเข้าไหม
ในใบรายชื่อไม่มี
ไม่มีเหรอ
แต่ว่าเขาอาจจะมาสาย
อ๋อนี่ไง
เขามาเขามาทำไม่ทัน
งั้นเราก็ติ๊กว่าให้เขาผ่านหมดเลยแล้วกัน
ถูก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 อันนี้ไม่ใช่
ถูกหมดเลย โอเค ผ่านไหมครับ
อันนี้
แล้วเขาอยู่ห้องไหนไบร์ท
ขอ
ไบร์ทดูก่อน
ลองดูก่อนเขาอยู่ข้างไหน
ว่ามีรายชื่อห้องไหม เราเข้าไปที่ชั้นหนึ่งนะครับ สี่ห้อง
ชั้นสองก่อน
ชั้นสอง มีไหมห้องที่หนึ่ง ห้องที่สอง ห้องที่สาม
นี่ไง
นี่ไงเจอแล้ว
right eye blue left eye green
ใช่ เขามีตาซ้ายเป็นสีม่วง ตาขวาเป็นสีเขียว โอ
ใช่
้ แล้วเขาก็มีผม ผมสั้นๆ เอาแล้วครับ
มีมีหน้ามา
ใช่ เป็นผมหน้าม้า ให้เข้าไหมครับ
อันนี้ให้เข้า
ให้เข้า เพราะเขาอยู่ชั้นสอง ผ่านไป ตอนนี้คนผ่านไปเข้าได้ตึกได้แล้วครับหนึ่งคนเป็นคนทำอาหาร งั้นคนต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไบร์ทจะให้ผ่านเลยนะ ให้ผ่านไปเลยไหม
ยัง
อ๋อเราต้องเช็คให้ดีเนาะ
ต้องเช็คให้ดีก่อน
น้องไบร์ทเป็นรปภที่ดีมากต้องเช็คให้ดีครับ จะเกิดอะไรขึ้น
เคเขาเป็นอะไรอ่ะ
เขาเป็นเขาเป็นช่างทำรองเท้า ดูซิเขาอยู่ห้องไหน
ห้องนี้
อยู่ห้องนี้เขาบอกว่า
เราโทรไปหา
เออ
Big Nose
big nose จมูกใหญ่
Long Face
big eye โอ้โห
Big Eyebrow
ใช่ จมูกใหญ่ตาใหญ่ตาเป็นสีน้ำตาลด้วย
ไม่ อันนี้เป็น คิ้ว
คิ้วเหรอคิ้ว
ใช่ Eyebrow คือคิ้ว
อ่ะไบร์ทครับ แล้วไบร์ทจะโทรหาคนนี้ได้ไหม เพื่อน
ได้
เราจะโทร ห้องนี้ครับ เป็นห้องที่อยู่สองคน
ลองโทรสิ ใช่
ดังนั้นเราจะโทรไปถามเพื่อน ว่าว่ามีเพื่อนที่ชื่อ พีชพีชแมนหรือเปล่า
คนนี้
อ่ะไบร์ทโทรไปถามสิ
ถ้ายังถ้าถ้ามีอยู่แสดงว่าคนนี้ไม่ใช่
ใช่ โทรไปถามสิ
สองหกหกแปด
เรารู้เบอร์แล้ว สอง หก หก แปด เอาละครับ ทุกคน
ถึงแล้ว
เรามาถามกันว่ามีคนชื่อพีทแมนอยู่ด้วยหรือเปล่า กำลังจะรับแล้ว ฮัลโหล
หืม ฮิชแมน
พีทแมนพูดอยู่เอ้า
พีเก อ้าวเอ้า
เขาบอกว่าคนที่พูดอยู่คือพีทแมน เอ้า
อ้าวแล้วคนนี้คืออะไรคนนี้คือ
เดี๋ยวก่อนนะทุกคน
พีช
เขาบอกว่าคนเนี้ยที่จะเข้าโรงแรมเนี่ย ชื่อว่าพีทแมน แล้วพอเราโทรไปที่ห้องอ่ะ คนที่ชื่อพีทแมนรับ ทำไมพีทแมนมีสองคนน่ะ
ด้วยคนนี้
หรือว่าคนนี้เป็นคนร้าย เอาอย่างนี้เพื่อเพื่อเราจะพิสูจน์เลย ว่าคนนี้เป็นคนร้ายหรือเปล่า เราจะลองให้เข้าไป เอาครับ ถ้าเป็นคนร้ายอ่ะ มันจะมี มันจะมีตึกของเราจะกลายเป็นซอมบี้
มือผี
มันจะมีมืออะไรไม่รู้ออกมาอ้าย
ไอ้ ไอ้
ไม่ถูกค่ะ เฮ้ยทุกคน มีพีทแมนสองคนเหรอ หรือว่าเขาเป็นคู่แฝด
พี่แม่สองคนน่าจะเป็นคู่แฝด
เออ เขาเป็นคู่แฝดกันหรือเปล่า เขาอาจจะเป็นพี่น้องกัน
แต่ว่า พิทแมนนามสกุลแต่ว่า
ใช่ ชื่อคนละชื่อแน่เลยเมื่อกี้เราดูชื่อไม่ชัด
ชื่อจริง ใช่
แล้วคนนี้นะคะ เอาคนต่อไปกันเลยครับ คนต่อไปชื่อว่า
เขาไม่มีหมวก
อาโน อาโนไม่มีหมวก บัตรประชาชนยังไม่หมดอายุ My apartment อ๋อ อาโนไม่ได้อยู่บอกอาชีพ แต่เขาบอกว่าเขาอยู่ชั้นหนึ่ง
อ๋อ ฉันนั่ง
ใช่ ดูสิ อาโน อุ้ยไม่มี
ไม่มี
ทำไมในในใบรายชื่ออะบอกว่า ฉันอยู่ชั้นหนึ่งเนี่ย apartment is หนึ่ง second floor first floor อ๋อ ชั้นสองหรือเปล่า
สองหนึ่ง
ชั้นสองอะ นี่ไง
นี่ไง
อาโน อาโนอยู่ชั้นสอง ถูกต้อง ถูกต้อง อาจจะถูกนะ ไม่มีหมวกเขาอาจไบก็คนเราอะตอนถ่ายบัตรประชาชนอะเขาไม่ให้ใส่หมวก
ผิด มันต้องถูกมันต้องถูกทุกอันเลยพ่อ
จริงเหรอไม่ใช่
จริง
แต่ว่าวันนี้แดดร้อนเขาก็เลยใส่หมวก
ไม่ได้เลย
งั้นพ่อขอให้ผ่านได้ไหม
ไม่ให้
พ่อขอ
ไม่
คนเดียว
ไม่
นะ พ่อพ่อขอผ่านคนหนึ่ง
ล็อกด้วย
เอาละครับตอนเนี้ยรปภสองคนเถียงกันแล้วคนหนึงบอกผ่านพ่อแบงค์บอกผ่านน้องไบร์ทบอกไม่เฮ้ยนั่นไงผ่านได้
เอ้า
อะไรอ่ะเจอคนเดิมเหรอ หนูตกใจอะไร
คนเดิมไง
แล้วเป็นไรอ่ะหนูตกใจทำไม
อ๋ออันนี้ไม่ให้ผ่านหนึ่งอันเดียว ไม่มีไม่มีเอิ่มไม่มี
ไบร์ทแต่ดูตาเขาสิสีเขียวข้างนึงสีฟ้าข้างนึงพ่อให้ผ่าน
พ่อแบงค์
ฮะ ตัวร้ายเหรอ
รปภไม่ดีเลย
พ่อแบงค์เป็นรปภที่ไม่ดีเลยใครมาก็ให้ผ่านหมดนั่นไง
ให้ผ่านหมดเล
ผ่านอีกแล้ว
ย
แสดงว่าทุกคนน่ะเป็นคนดีผ่านได้หมดเลย
มา
มีใบรายชื่อไหม
มีไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีโอเค
เป็นไงผ่านหรือไม่ผ่าน
อันนี้อ่าน อันนี้ผ่าน อันนี้ผ่านอันนี้ผ่าน
เอาละครับ เฮ้ยเข้าได้ เอาละครับตอนนี้เข้าไปเกือบแปดคนแล้วนะทุกคนที่เข้าไปเป็นคนดีหมดเลยไม่มีซอมบี้ระบาดสงสัยซอมบี้หมดแล้วแหละ
เฮ้ย ซอมบี้หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว ไม่มีไม่มีสัตว์ประหลาดแล้ว เฮ้ย ดูตรงผมเขาครับทุกคน คนนี้ตัวร้ายเหรอ ไบร์ทคิดว่าตัวร้ายหรือตัวดี
ตัวร้าย
พ่อคิดว่าตัวดี
พ่อแบงค์ตลอดเลยเนี่ยโอ้โห
พ่อให้ผ่านเข้าไปแล้วเอาแล้วครับ จะเกิดอะไรขึ้นไหม ทุกคน ผ่าน ไว้พ่อผ่านหมดเลยอะ คนที่น่าสงสัยก็ผ่านได้ ส่วนคนนี้มีบัตรมาอันเดียวเอง
พ่อรู้ไหมคนเนี้ย เขาเขามีสองคน
อ๋อเหรอรู้ได้ไงล่ะครับ
หนึ่งสี่หนึ่ง
อ้าว เดี๋ยวกันนะครับทุกคนที่ชั้นหนึ่งห้องหมายเลขสี่มีคนที่หน้าตาเหมือนกันด้วยคนหนึ่งชื่ออิลินอยคนหนึ่งชื่อเซเลนเซเลนาแต่เขาเป็นคู่แฝดอันนี้เป็นคู่แฝดของจริง
ใช่เพราะว่ามีไฟไม่ไม่
มีฝ่ายทุกคนดูฝ่ายสิฝ่ายอยู่ข้างนี้อีกคนหนึ่งฝ่ายอยู่ข้างนี้
ใช่
อ๋อนี่ไงเขาบอก อ๋อ
ใช่อันนี้ นูไฮพาน
อันนี้หนูให้พาน ถ้าเขาเป็นตัวร้ายอ่ะ
ก็มีมือผี พ่อแบงค์ในเกม Roblox มันจะเป็นแมว
จริงป่ะ
มือแม่เจ้า
เป็นเป็นมือแมวเหมียว
ใช่
ทุกคน
เพราะอันนี้ให้ผ่านเลย
จริงเหรออันนี้ไบร์ทรู้จักทุกคน
ให้ผ่านเลย
คนนี้เป็นไบร์ทรู้จักลาฟเทเล่ลาฟเทเล่ผ่านครับ ผ่านทุกคนไปเลย
ไม่ต้องดูก่อน
เขาต้องดูให้ดีอ่ะพ่ออยากเจอว่าคนที่ เป็นซอมบี้เข้าไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคนไหนอ่ะเป็นซอมบี้ซอมบี้ไม่มีเลย
ไป
ปล่อยอุ้ยทุกคนเราเปิดประตูไปตลอดเลยเหรอ
<laughs> ไป
อ๋อถ้ากดแบบนี้คือเปิดประตูตลอดเลยเหรอ
ใช่
อุ้ยคนนี้ก็ไหลเข้าไปทุกคนเขาเข้าได้หมดเลยอ่ะตอนนี้รปภรปภเริ่มง่วงนอนไง เอาแล้ว เอาแล้วไหลเข้าไปหมดเลย
ฮะทำไมมันเข้าได้
ไหลเข้าไปหมดเลย เฮ้ย ไหลเข้าไปอีกแล้ว ไป บอกแล้วซอมบี้หมดโลกแล้วไม่มีแล้ว ใครก็ได้มาเข้าโรงแรมของฉันเถอะ เข้าไปเลย
คนคนนี้ได้แน่นอน
เข้าไปเลย ฉันเปิดประตู ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พ่อแบงค์คิดว่าจะไม่มีซอมบี้ผ่านมาแล้ว น่ะ เข้าได้ทุกคน อุ้ย เหมือนคนเมื่อกี้หน้าเขามีหนอนด้วยอะ
ใช่
นั่นไงไบร์ทก็เป็นซอมบี้ใช่ไหม
ค่ะคนซอมบี้
อุ้ย
คนนี้ไม่ใช่
ทุกคนครับ ไม่มีแล้ว ไม่มีโรคระบาดแล้ว
หนูหยุดก่อน
เอาละครับ น้องไบร์ท เอ้ย ไบร์ท
นั่นไง
เมื่อกี้เห็นทุกคนเห็นไหมครับ เดี๋ยวพ่อแบงค์ replay ให้ดู ย้อนกลับไปดูใหม่ เนี่ยเนี่ย มันเป็นมือออกมาอย่างเงี้ยไบร์ท เป็นมือออกมา เหมือนว่าปิดหน้าเราแบบเนี้ย ปุ่ม โอ
ดับเบิลยู
้ และนี่คือเกม
แรง ดี
โอ้ย เราได้ เราได้คะแนนดีเลย เกรดดีโอเคครับทุกคน
พ่อ
แล้วนี่คือเกมที่น้องไบร์ทกับพ่อแบงค์มาเป็นรปภ งั้นสำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องมิงไบร์ทด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย